การสำแดงในระดับ3ระดับครับ ระดับแรกคืออะไรครับของเปาโล ระดับที่รู้ธรรมบัญญัติครับ ศึกษาหาความรู้มาโดยในพันธสัญญาเดิมครับ เข้าใจพันธสัญญาเดิมครับ รู้กฎเกณฑ์ยิวดีครับ รู้จักคำสอนของพระเยซูครับโดยการบอกเล่าของเพื่อนสาวกครับ เปาโลรู้ครับนี่คือระดับแรกครับ เป็นความรู้ครับ ระดับ2ครับ เห็นครับนิมิตครับ เห็นนู่นเห็นนี่เห็นนั่นเห็นผีเห็นวิญญาณขึ้นไปครับ บนสวรรค์ คือขึ้นไปในเขาเรียกว่า เห็นนิมิตเมืองบรมสุขเกษมครับ เห็นเมืองที่ไม่เห็นด้วยตาครับ เห็นเมืองที่ไม่เห็นด้วยตาเราไม่เคยเห็นนะเมืองบรมสุขเกษมเป็นยังไงอ่ะ แต่เปาโลได้เห็นในนิมิตครับ เห็นหมดเลยเป็นยังไงครับ แต่แค่เห็นนะครับระดับ2อ่ะแค่เห็นนะครับ แต่เปาโลได้ยินถ้อยคำอันล้ำลึกจากพระเจ้าและพระเจ้าบอกว่าอย่าเปิดเผยให้กับใครนี่แหละคือคำตอบระดับที่3ครับ คือสวรรค์ชั้น3ของเปาโลครับ เปาโลเป็นผู้เดียวที่ไม่เพียงแค่เห็นนิมิตสวรรค์หรือเมืองบรมสุขเกษมแต่เปาโลได้รับรู้ถ้อยคำของพระเจ้าที่ล้ำลึกมากและไม่สามารถบอกใครได้ พี่น้องดังนั้นเราเห็นว่าอาจารย์เปาโลก้าวไปถึงระดับที่3แล้วพี่น้องเราจึงเข้าใจไหมว่าอาจารย์เปาโลเนี่ยเปิดเผยอะไรที่ล้ำลึกมากโดยเฉพาะการอธิบายธรรมบัญญัติในกาลาเทียนะในพระธรรมโรมพูดถึงธรรมบัญญัติได้เคลียร์ได้ละเอียดได้แตกฉานมากกว่าสาวกคนอื่นๆครับเพราะเขาได้รับการสำแดงครับและเพราะชีวิตของอาจารย์เปาโลเดินไทม์ไลน์3ระดับแบบโยเซฟแบบเปโตรครับเมื่อก่อนไล่ฆ่าพระเยซูใช่ไหมไล่ต่อต้านใช่ไหมครับถูกเผชิญหน้าครับเขาต้องตายในฝ่ายวิญญาณครับเนื้อหนังครับตาบอดไป3วันคือการมีประสบการณ์ในการตายร่วมกับพระเยซูครับถูกฝังไป3วันตาบอดคือบอดมืดมิดกับแผนการเก่าๆในการข่มเหงคริสเตียนแผนการแห่งความเย่อหยิ่งในตำแหน่งชื่อเสียงมืดบอดไปแล้วครับและเมื่อเขาตาสว่างขึ้นเขาจึงเดินบนวิถีใหม่เปาโลได้เติบโตขึ้นจากเมื่อก่อนเคยข่มเหงผิดพลาดล้มเหลวเมื่อเขาเดินกับพระเยซูคริสต์พระองค์เผชิญหน้ากับเขาใจเขาถูกเปลี่ยนครับเขากลับใจครับและสุดท้ายครับเขาเติบโตขึ้นในความรักของพระเจ้าจนเขารักพระเยซูมากกว่าชีวิตของเขาเองครับแม้ภัยพิบัติอะไรเกิดขึ้นกับเขาเขาก็จะไม่ทิ้งและจะเชื่อฟังพระเยซูจนถึงชีวิตของเขา